วันนี้นะครับเราขยับจากเกม Sonic บนมือถือมาเป็นบน PC กันบ้างนะฮะวันนี้มาเล่นภาคที่ชื่อว่า Sonic Mania นะครับเรื่องราวเป็นยังไงบ้างไม่แน่ใจ มี save ให้เลือก หลาย save ดีแฮะ โอเค นั่งเครื่องบินมา Sonic อยู่ข้างบน ที่นั่งนั่งได้คนเดียว ทำไมไม่เลือกเครื่องบินที่แบบนั่งได้สองคนวิ่งมาเลยฮะ เบรกก่อนเจอศัตรู เทลบินลงมา มีบทพูดไหม มีแขนหยิบอะไรขึ้นมาเนี่ย หยิบอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อ๋อเป็นคริสตัล โอ้ เกิดอะไรขึ้นตัวละลอย ถูก warp เหรอ นี่ไม่ใช่ Sonic.exe นะฮะ Dr. Eggman หรือเปล่าเมื่อกี้ Green Hill นี่ไง วิ่งไปข้างหน้ายังไง เดี๋ยวนะ <laughs> วิ่งยังไงเดี๋ยวก่อน อ๋อใช้ลูกศร W W ไม่ใช่กระโดดปุ่ม S เป็นการกระโดด คือมันเป็นเกมเก่าการ control ก็น่าจะแปลกๆนะฮะไม่ค่อยชิน ต้องวิ่งเก็บ speed ไปใช่ไหมเก็บเหรียญ คือเทลอยู่กับเราตลอด มี3ชีวิต หรือว่าห้ามโดนเลยเหรอ มีเสียงทะเลนะฮะผมปิดเพลงไว้นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจ เรื่องเพลง ปิดไว้ปลอดภัยกว่า มีปู อ๋อคือม้วนตัวนี่คือโดนศัตรูได้ บังคับยากแฮะ วิ่งไปวิ่งไป นี่เอ๊ะข้างบนมีอันนี้ ขึ้นทางไหนเนี่ย สายฟ้า เฮ้มีเกาะสายฟ้าแล้ว คือห้ามโดนศัตรูตอนที่ไม่ได้ม้วนตัวแค่นั้น ถ้าม้วนตัวไม่เป็นไรวิ่งไป Sonic วิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพลังน้ำ เทลนายบินได้อ่ะนายโกงอ่ะ นายต้องวิ่งแบบเราสิ คืออยู่กับเทลตลอดเลยเหรอข้างล่างอ๋อยังมีทางอยู่ อ่ะฮะ แล้วเราต้องไปสู้กับใคร ไม่มีการเล่าเรื่องราวมาก่อน อุ้ย โอ้โหหมดเลยโอ้โห วงแหวนเฮ้ยบังคับยากมาก มันกะยาก Sonic เวลาเดินคือมันจะมีแรงเฉื่อย ลื่นไปนิดนึง วงแหวนโอ้โหเอาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยยากใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ วงแหวนไปซื้ออะไรวงแหวนใหญ่ โอเค โหนี่ขนาดแค่ด่านแรกนะ เอามีวิ่งแบบนี้ด้วย เก็บใช่ไหม มันลื่นๆหน่อยๆ มันเลย <laughs> มันเลย <laughs> ทำไม Sonic ไม่เลี้ยวให้มันแบบหักศอกหน่อย Sonic ตีอ้อมมาก อ๋อมันมีเวลานับถอยหลัง เหมือนเป็นโบนัสใช่ไหม แล้วสีฟ้านี่คือ เพิ่มเวลา ยังไม่หมดฮะยังเก็บได้อีก เก็บไปได้ถึงไหน <laughs> มันยังไม่หมด เอ้ยสีเหลือง speed เร็วขึ้น ทำไมวิ่งเร็วขึ้น Sonic นายจะรีบไปไหน โอ้เก็บไม่ได้ตรงนี้ หมดเวลาโอ้โห เป็นโบนัสที่ยาวมาก Special Stage ได้โบนัสมาด้วย อ้าวไม่ได้นี้เลยเหรอไม่ได้สักช่องเลยเหรอ แต่ละโซนโอ้ล่วงมาล่าง อ๋อมาอย่างนี้ได้ ไป อันนี้อะไร คือมันวิ่งเร็วแล้วมันมองศัตรูไม่ค่อยเห็นโอ้มันเป็นทางซ่อนเราอยู่ ฮะ checkpoint ใช่ไหมตรงนี้ ไอ้ตรงนี้คืออะไรบอสเหรอ โอ้มีบอสแล้วโอ้โห วิ่งชนบอสใช่ไหม กระโดดม้วนตัว เอาไม่ใช่เหรอ สีแดงชนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยต้องชนตอนสีฟ้านี่ แล้วก็ชนอันนู้นโอ้ยเด้งไปโดน มันลื่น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  ดีมากเทล โอเค วงแหวนเหลือหนึ่ง โอ้เล่นยากเล่นยากพอสมควรเลย จะวิ่งอยู่ชิวแบบเกมปกติก็ไม่ได้นะอุปสรรคเยอะมากศัตรูเอ่ย หรือว่าวิ่งไปเรื่อยๆได้ ไม่ต้องสนใจมันจะเป็นทางที่แบบ กิ้งก่าอยู่พอดี โอ้ยโดนหนามโอ้ โอ้โหหนามอีกแล้ว โอ้ <laughs> อุปสรรคอย่างเยอะ ไฟมา นี่ Sonic ไฟ ขึ้นไป โอ้เป็นลูกไฟเท่มาก พังไปได้โอเค ใช้ไฟทะลวงไป ยังไงอะเมื่อกี้อย่างนี้ อ๋อ นี่ลูกไฟไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้อ่าฮะ ไม่ต้องกลัว พลังยังมีอยู่ speed ไป มันไม่ขึ้นอ่ะ Sonic นายต้องวิ่งตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็เด้งนี้ไป อ่าฮะอ่าฮะ แล้วก็ที่เหลือก็พุ่งพลังไปซะนี่ มีพลังไฟอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว พลังไฟเนี่ยดีที่สุด โอ้ลงน้ำใช้ไฟไม่ได้ ขึ้นไปข้างบน ตรงนี้เด้งได้ เอ้าไฟหมดแล้ว อ๋อโดนน้ำไฟดับเหรอ มันจะสมจริงเกินไปไหม อุตส่าห์เก็บพลังไฟมา โอ้จะหล่นแล้ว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 หลบก่อนเลย เอ๊ะผมว่ามันต้องสู้หรือเปล่า มันต้องสู้หรือเปล่า ลองดูสิ อ๋อจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย วิ่งเร็วขึ้นเหรอ พังแล้วพังแล้วเป็นไงเป็นไง โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ส่งไปไหนอีกแล้วอ่ะ ส่งมาที่อีกที่หนึ่งเลยฮะเหมือนล็อกแมนเลยโอเคเมื่อกี้ผมแวะไปดูนะฮะด่านที่เราเล่นเมื่อกี้ที่เป็นโบนัสเนี่ยคือมันเหมือนต้องเก็บเป็นอัญมณีให้ครบ7อันนะครับเราจะได้ Sonic ในร่างที่เป็นซูเปอร์มามันต้องวนกลับไปเล่นอีกรอบนึงอ่ะ เมื่อกี้ผมเก็บไม่ได้ มีทั้งหมด7อัน เราจะใช้ร่าง Super Sonic ได้นะฮะ ผมเห็นว่ามันมีสูตรในการปลดล็อกด้วยเราสามารถใส่สูตรได้ตั้งแต่ตอน intro เกมนะฮะเพื่อปลดล็อกร่างซูเปอร์นะครับ บนบนล่างล่างบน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  นี่ ได้ไหม มันเป็นสูตรการปลดล็อก debug mode นะฮะ เราต้องใส่ เป็นตัว test เสียงนะฮะตามลำดับนะครับเป็นรหัสของมัน 4126 4 1 2 6ฮะ ทีนี้เราจะปลดล็อก ร่าง Super Sonic ได้แล้ว ในทุกด่าน ทีนี้เรา spawn วงมาเยอะๆ spawn วงมาเยอะๆถ้าได้ผลจะกลายร่างเป็น Super Sonic ได้นี่ไงมาแล้ว ขวามือบน อ่ะฮะ อ๋อต้องกระโดดก่อนนี่ร่าง Super Sonic มาแล้ว อ่ะฮะ ลอยได้ด้วยฮะ ใส่โค้ดมา2อันบินได้ทั้งด่าน เป็นไงทีนี้ ไม่ต้องห่วงแล้ว <laughs> ร่างซูเปอร์สยาง ไปเลยแต่ว่าวงลดลงเรื่อยๆนะฮะ กระโดดขึ้นไป บินได้กลิ้งได้วิ่งได้ ร่างซูเปอร์รู้สึกว่าจะโดนอะไรก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะขอไปลองดูหน่อย นี่จริงด้วยชนศัตรูได้ หนามละหนามหนามหนาม บอสมาเหรอ บอสมาเจอ Super Sonic หน่อย Super Sonic โดนได้ทุกอย่างอ้าวกลายร่างแล้ว อ๋อผ่านด่าน กลับร่างเดิม โดนในนี้ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรโดนได้สบายมาก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลงไปในน้ำก็ได้ เอาแต่ตกพื้นไม่ได้ <laughs> นึกว่าอมตะ ตกพื้นข้างล่างไม่ได้โถ่เอ้ย หนามโดนได้นี่ไง ซุปเปอร์สักอย่าง แต่โดนพื้นข้างล่างไม่ได้ฮะ บอสแล้วมา เลย อะไรอะไรอะไร มาสิมาสิมาสิ มาสิ ขึ้นมา อื้อ นี่ ไม่รู้จัก Super Sonic สักแล้วอ่ะฮะ ชนได้ทุกอย่าง ชนได้หมดนี่กลายร่างคืน โอเค อ่ะนี่คือ Sonic Mania นะฮะ เป็นภาคแรกๆของ Sonic เลยนะครับเรื่องราวมันไม่มีคำพูดไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็นภาพอย่างเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ